ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแบบสวัสดีสื่อมวลชนทุกคนนะคะ เพราะว่าพอคำถามนี้ต้องบอกเลยว่าคิดถึงสื่อมวลชนแล้วก็คิดถึงกิจกรรมบวงสรวงละครมาก พักไปนานค่ะ พักไปนาน ซึ่งเราก็ต้องตามมาตรการนะคะ เราต้องต้องดูแลตามมาตรการที่ทางรัฐออกนโยบายมา บวงสรวงรอบนี้เป็นเป็นความตั้งใจที่ศีรษะมารที่ระวังระวังการถ่ายทำเอาไว้ แล้วก็ให้อยู่ในมาตรการทุกอย่างตามที่รัฐกำหนดไว้
ในกองถ่ายมาตรการของเรา
ออก
เข้มข้นแน่เลย
เข้มข้นค่ะ การันตี เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นความรับผิดชอบโดยรวม แล้วก็ช่องแปดเราทำงานตามมาตรฐานที่ทางนโยบายของรัฐประกาศไว้ค่ะ
อยากให้พูดถึงละครเรื่องนี้นิดนึงนะครับผมว่า
ถ้าพูดถึงละครจริงๆต้องขออนุญาตนะคะ ยกยกเรื่องนี้ให้กับผอ.ฝ่ายละครพี่เล็กน้อย
ค่ะ
เพราะว่าคนนี้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของตัวละครนี้อย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับพูดถึงนะครับเพราะเรื่องนี้แบบว่าความไฮไลท์ของละครเรื่องนี้คือแบบว่าเข้มข้นมากบทบาทคือท้าทายกันสุดๆนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็สุดๆนะคะ ศีรษะมารปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นอก เอ่อ สิ่งที่พิเศษที่เซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือว่าเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ น้องหยาด รับบทคุณปีตอนเด็ก มาวันนี้ผ่านมา ยี่สิบแปด ปี น้องหยาดมารับบทคุณปีตอนโต แล้วก็สำหรับ
ไม่ต้องนับอายุ
อุ๊ยไม่ต้องนับอายุเรียบร้อยบอกหมดเลย
ไม่ต้องนับอายุใช่ไหมคะ
สำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ นอกจากว่าความสยองขวัญแล้ว เราก็ยังมีความแซ่บ ความน่าสะพรึงทั้งตัวคุณอาปิติ พี่วิลลี่ แล้วก็ยังมีฆาตกรโรคจิต มันจะเป็นประมาณว่า สาวหัวขาดเจอกับฆาตกรโรคจิต แล้วเจอกับคุณวิลลี่ คุณอา ซึ่งแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า จะปลุกซอมบี้ขึ้นมา ตอนนี้มันทั้งสะพรึงกันทั้งเมืองเลยค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
นี่แหละค่ะที่พี่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ คือสาวหัวขาดจะหลอนทั้งเมือง แล้วก็แวดล้อมไปด้วยตัวละครที่น่าสะพรึงกลัวทุกคน
อ่ะเดี๋ยวถามคุณหยาดนิดนึงครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ได้กลับมาเล่นในบทบาทที่เราคุ้นเคยดีกว่าครับในอดีตเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆกลับมาก็คืออยาก Amazing มากค่ะ เพราะว่าเป็นละครเรื่อง เรื่องแรกที่ได้เล่นเป็นตัวเองตอนเด็กอะค่ะ คือมีคืออยู่มานานแล้วอะเนาะบางทีมันมีละครที่ <laughs> ได้เล่นรีเมคบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่อยากได้เล่นเป็นตัวเดิม ตอนที่อยากอายุประมาณเจ็ดขวบอะค่ะ อยากเล่นเป็นปีตอนเด็กมาแล้วอะค่ะ แล้วก็มันไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้กลับมาเล่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันผ่านมาเกือบจะสามสิบปีอะค่ะ แต่ก็ดีใจมาก แล้วก็เหมือนพอได้รับบทอะพยายามทำให้เต็มที่ แต่ว่าเวอร์ชั่นปีเวอร์ชั่นเนี้ยมันจะมีความ เอ่อ นอกจากน่ากลัวเพิ่มมากขึ้นแล้วมันจะมีความผสมวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นไป มันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่แบบในสมัยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ของเราเนี่ยผสมเข้ามาทำให้มันมีความแบบน่ากลัวแบบ มันดูทันสมัยและไซไฟขึ้นเยอะอะค่ะ
รับรองว่าใครที่เป็นคอละครช่องแปดเนี่ยคือได้ดูความ ท้าทายแล้วก็ความสนุกสนานของละครแน่นอน
ใช่รับรองว่าหลอนแน่นอนแล้วก็มันไม่ได้มีแต่ความหลอนอย่างเดียวเรื่องเนี้ยมันจะมีความรักความรักระหว่างเอ่อคนในครอบครัวเดียวกันหรือความรักระหว่างพระนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกผสมเข้าไปด้วยค่ะ
ด้าน คุณยีนบ้างครับเห็นบอกว่าเรื่องนี้ได้ประกบกับคุณหยาดเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วมันเป็นไงบ้างครับที่แบบคนท้าท้าทายมากไหมครับ
ก็ท้าถือว่าท้าทายมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยคือยินก็จะเล่นส่วนใหญ่ก็คือจะเล่นกับพระเอกเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องอื่นๆเนาะแล้วก็ยินผ่านงานละครที่เป็นงานพีเรียดมาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนวกกลับมาเล่นละครแบบ part ปัจจุบัน ซึ่ง เอ่ออาศัยการปรับตัวค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็ยินดีใจมากที่แบบได้ร่วมงานกับพี่หยาดได้ร่วมงานกับพี่สมาร์ทแล้วก็พี่วิลลี่ด้วยค่ะ ซึ่งแบบทุกคนอ่ะสอนเทคนิคใหม่ๆให้ยินเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยินได้รู้สึกว่าแบบเออนี่คือการแบบเหมือนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีคนคอยคอยแนะนำอะไรใหม่ๆ แล้วก็แนะนำอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน คือประทับใจมาก
ด้านคุณสมาร์ทครับเป็นไงบ้างครับบทบาทเรื่องนี้เหมือนกับว่าท้าทายเหมือนกันสำหรับตัวเอง
ครับ ครับก็ก็ถือว่ายากครับเพราะว่าอ่าคือผมต้องเป็นหมอด้วยหนึ่งคือเป็นหมอก็ยากแล้วแล้วก็ต้องมีเรื่องของความรักปนกับเรื่องสืบสวนแล้วก็เรื่องผีด้วยอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยกลายเป็น อ่ามันแซ่บหลายรสฮะเรื่องนี้ก็คือยากพอสมควรครับ
เพราะว่าเราจะได้เป็นฉายาพระเอกสายผีนะครับ
เอาละฮะ
ของช่องแปดเล่นเล่นเล่นแต่ผีตลอดเลยนะครับพี่
ครับ
ครับ
แล้วเรตติ้งดีทุกเรื่องนะคะอ่า
เอ่อทั้งปอบทั้งกระสือ
เดี๋ยวมาทางด้านคุณวิลลี่ครับกำลังดูกำลังดูโปรโมทตัวเองอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ดูอยู่ดูอยู่
กำลังดูกำลังดู
ดูอยู่
กำลังดู trailer ตัวเอง
คุณวิลลี่
กำลังดู
อยู่
ครับเรื่องนี้เรื่องนี้บอกว่าต้องใช้วิชาโอ้โห
trailer อยู่ครับ
ในตัวเองที่ต้องต่อหัวให้เขาด้วยอะไรเงี้ยครับเป็นไงบ้างครับบทบาท
ก็เป็นคุณหมอที่ทำเพื่อมนุษยชาติก็แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรก็ก็ต้องก็ต้องรอดอ่ะหลานต้องรอดก็ก็ไม่มีทำได้ทุกอย่างนะฮะความรักที่มันเกิดขึ้นมาระหว่างอาหลานเนี่ยมันก็ต้องมีแล้วก็เรื่องของการที่ต้องให้เขารอดให้ได้ นะฮะเรื่องของไซไฟอย่างที่หยาดพูดไว้บอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้พวกเราบางครั้งก็ต้องเล่นกันเอง โดยที่ไปเป็นเอฟเฟกต์ทีหลังมีหลายอย่างมากครับก็น่าติดตามน่าสะพรึงกลัวห้ามดูคนเดียวนะ นั่งดูคนเดียวไม่ได้เลยต้องจับมาทั้งครอบครัวเพราะว่าน่ากลัวมากนะครับ
ครับอ่ามาถึงคุณภูมิบ้างครับมันบอกว่าเรื่องเนี้ยครับ
ครับ
หลอนน่ะ
พลิกบทบาทครั้งสำคัญเลยเพราะว่าต้องมาเล่นเป็นโรคจิตด้วย
เออนี่ก็เพิ่งเห็น
ใช่ครับก็ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงบทบาทครั้งสำคัญของการเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของภูมิเองครับเพราะว่าเอ่อด้วยบทที่ผมได้รับมาแต่ก่อนเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นบทเป็นน้องเป็นอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าครับก็คือเรื่องนี้จะรับบทเป็นฆาตกรโรคจิตเลยครับก็คือจะชื่นชอบการฆ่าการตัดหัวอะไรอย่างนี้ครับก็ก็ในละครก็คือจะไล่ล่าครับฆ่าฆ่าผู้หญิงฆ่าอะไรแบบนี้ครับก็คือไม่
เป็นไงบ้างครับ
นี่เฉลยเฉลย
เคยได้รับ เอ่อบทบาทแบบนี้มาก่อนเลยครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามครับที่ให้โอกาส กับผมได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
อ่าสุดท้าย อยากให้ฝากถึงละครปีหน้านิดนึงครับผมหน้านะครับผมว่า
ค่ะ
ช่องแปดของเรานะครับละคร แน่นแล้วก็ละครเรื่องศีรษะมารนะครับ
ค่ะก็ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็ฝากคนดูทั้งประเทศไทยเพราะว่า เริ่มตั้งแต่วันที่สี่มกราคมนี้ช่องแปดก็เปิดผังละครเป็นสองเส้นเวลาชัดเจนนะคะก็คือเส้นตั้งแต่ตอน สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้วก็หลังข่าวพระราชนะคะเวลาโดยประมาณก็ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า นะคะเป็นละครสองเส้นที่เราวางโครงเรื่องแล้วก็ character ให้ตรงกับคนดูตามช่วงเวลาแล้วก็กำหนดออกอากาศเนี่ย line up ของละครปี สองพันยี่สิบสอง เราครบหมดแล้ว แล้วก็เมื่อเมื่อสามวันก่อนก็เพิ่งอนุมัติเพิ่มไปอีกสามเรื่อง โดยที่เป้าหมายเนี่ยเราอยากให้คนไทยทั้งประเทศสนุกแล้วก็มีทางเลือกในการดูละครที่เราต้องบอกว่า ละครช่องแปดปี สองพันยี่สิบสอง มีความตั้งใจมากแล้วเราเชื่อว่าแซ่บครบรส สนุกทุกรสชาติและจะต้องเป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอนค่ะ
คุณหยาดฝากนิดนึงครับสำหรับเรา
ค่ะ
ฝากละครนิดนึง
ค่ะ เอกก็ฝากด้วยนะคะสำหรับศีรษะมารนะคะ เรื่องนี้ก็คือนักแสดงทุกคนทุ่มเทเต็มที่ แล้วก็ ตอนที่เราถ่ายทำกันอะเราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆแล้ว ด้วยบทที่เราเล่นกันนะคะ แล้วก็คือทุกคนเปลี่ยน character ตัวเองชัดเจนมาก แล้วก็พยายามที่จะให้เวอร์ชันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่น่าจดจำอะค่ะ ก็ยังไงฝากเรื่องศีรษะมารด้วยนะคะ